เมื่อโลกอากาศเป็นพิษจนอาศัยอยู่ไม่ได้ ผู้คนพยายามอพยพหนีแต่ก็ล้มตาย ทางเดียวที่จะรอดคืออยู่สูงเหนือมลพิษ The Last Spark of Hope ปี 2023 ดูหนังดูซีรีส์ฟังเพลงราคาถูกด้วยบริการสตรีมมิ่งแบบจุใจจาก King Movie มีให้เลือกครบทุกสตรีมมิ่งที่คุณนึกถึง ไม่ว่าจะเป็น YouTube Premium หรือ Netflix ก็มีเช่นกัน และที่สำคัญท่านได้จ่ายในราคาถูกกว่าจ่ายเอง หากสนใจอย่ารอช้า สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลย มนุษย์ทำลายโลกที่อาศัยอยู่ เราใช้ชีวิตอย่างสิ้นคิดเพื่อตอบสนองความต้องการของตนเอง โลกร้อนขึ้นอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้ธารน้ำแข็งละลาย จนเมืองใหญ่ๆทั่วโลกจมอยู่ใต้น้ำ นอกจากนี้ไวรัสและแบคทีเรียที่หลับไหลมานานนับล้านปี ถูกปลดปล่อยออกมาฆ่าชีวิตผู้คนและสิ่งมีชีวิต มันสายไปแล้วที่จะช่วยโลกใบนี้ รัฐบาลนานาประเทศได้ใช้ทรัพยากรที่เหลือไปกับการสร้างจรวดเพื่อส่งผู้มีอิทธิพลและผู้ร่ำรวยไปสู่อวกาศ แต่พวกเขาไม่มีจุดหมายชัดเจนว่าจะไปที่ไหน จนท้ายที่สุดก็หาโลกใบใหม่ไม่เจอ พวกเขาตายจากรังสีคอสมิกบนห้วงอวกาศ ในตอนนี้โลกได้กำจัดศัตรูที่เลวร้ายที่สุดไป นั่นก็คือเหล่ามนุษย์ ส่วนทางด้านผู้ที่ยังรอดชีวิตจำเป็นต้องหาที่พักพิงบนภูเขาสูง เพื่อเอาชีวิตรอดจากอากาศที่ปนเปื้อน ซึ่งอีฟเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตเหล่านี้ เธออยู่แคมป์ชั่วคราวบนยอดเขาที่ราบสูง เธอไม่รู้ว่าครอบครัวของเธอยังมีชีวิตอยู่ไหม แต่เธอเชื่อมั่นว่าสักวันครอบครัวจะกลับมาหาเธอ และโชคดีที่เธอไม่ได้อยู่ลำพัง เธอมีหุ่นยนต์ทหารตัวเล็กชื่อว่าอาเธอร์ อาเธอร์ผ่าน Climate War หรือสงครามสภาพอากาศมา มันทำให้เขาได้รับความเสียหาย จนส่งเสียงเอียดอาดชิ้นส่วนขยับเหมือนจะหลุดออกมา แต่ถึงอย่างนั้นเขายังทำตามโปรแกรมที่ถูกป้อนคำสั่งไว้ นั่นคือการปกป้องอีฟ แม้ว่ามันจะไม่ชัดเจนว่าเขากำลังปกป้องเธอจากใครก็ตาม โดยในวันนี้อีฟกำลังเตรียมตัวเดินทางไปหาเสบียงในเมือง แม้ว่าอาเธอร์จะคิดว่าการเดินทางนี้มันอันตราย แต่เขาก็แค่ย้ำให้เธออย่าดื่มน้ำข้างล่างนั่น ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ก่อนไปอีฟจึงบอกให้เขาลาดตระเวนเพื่อเฝ้าระวังฐานของพวกเราไว้ให้ดี แต่เจ้าหุ่นยนต์ก็สับสน นั่นมันคืองานของเขาอยู่แล้ว จะไม่มีใครเข้ามาได้อย่างแน่นอนอีฟเนี่ยเลยอธิบายว่าเธอแค่พูดโจ๊กใส่เขาเฉยๆ เขาเข้าใจเรื่องตลกไหม ซึ่งเจ้าหุ่นยนต์ก็อธิบายเรื่องตลกในทางทฤษฎีออกมา เขารู้ว่ามนุษย์มีเรื่องแบบนี้ แต่มันเป็นเรื่องที่หุ่นยนต์ไม่เข้าใจ จากนั้นอีฟสวมหน้ากากออกซิเจน และขับรถเข้าไปในเมือง ในพื้นที่ด้านล่างที่มันเต็มไปด้วยฝุ่นพิษ และเศษซากอารยธรรมที่หลงเหลือของมนุษย์ ต่อมาเมื่อมาถึงซูเปอร์มาร์เก็ต อีฟรวบรวมสิ่งของที่น่าจะใช้งานได้ และไม่ลืมที่จะเช็คออกซิเจนที่ยังหลงเหลืออยู่ในถัง ต่อมาเธอบังเอิญทำไฟฉายหล่นนี่ทำไมเมื่อก้มเก็บเธอได้เห็นซองเมล็ดพันธุ์ของลาเวนเดอร์ ซึ่งเธอก็ตัดสินใจเก็บมันไปด้วย แม้เธอจะรู้ว่าเมล็ดพันธุ์เหล่านี้มันจะไม่งอกก็ตาม และก่อนจากไปนั้น เธอได้ฉีดสเปรย์บอกตำแหน่งที่เธออาศัยอยู่ไว้บนผนัง เผื่อว่าจะมีใครสักคนได้อ่านมัน และต้องการความช่วยเหลือ จากนั้นเมื่ออีฟกลับมาถึง อาเธอก็รออยู่แล้วเพื่อต้อนรับ และได้ขอรหัสผ่านใหม่กับเธอทันที เมื่อเธอได้บอกรหัสไป เขาก็ถามต่อว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง เธอจึงพูดปั่นเขาว่า เธอไปช้อปปิ้ง ดื่มกาแฟ และตอนเย็นก็ไปคอนเสิร์ตกับเพื่อนๆแต่เมื่อเห็นว่าอาเธอร์ไม่เข้าใจเนี่ยเธอจึงประชดว่าดวงตาของเขาไม่ได้เสียก็เห็นอยู่ว่าเธอไปทำอะไรมาต่อมาขณะเธอขนของลงจากรถเธอก็ต้องบอกรหัสกับเขาใหม่ทุกครั้งที่เธอเข้ามายังเขตของแคมป์ซึ่งนี่สร้างความรำคาญให้กับเธอมากโดยเมื่อเธอจงใจพูดคำผิดเพื่อปั่นประสาทเจ้าหุ่นแต่ทันใดนั้นหุ่นยนต์ก็ขู่เธอด้วยอาวุธอีฟเนี่ยเลยยอมพูดรหัสให้มันจบๆไปต่อมาหลังจากอาบน้ำชำระร่างกายแล้วเธอพยายามติดต่อหาคนอื่นๆทางวิทยุอีกครั้งเธอบอกตำแหน่งของตัวเองแต่สุดท้ายก็ไม่มีใครตอบกลับมาในเย็นวันนั้นเธอรดน้ำต้นไม้ในเรือนกระจกจดบันทึกรายละเอียดต่างๆซ่อมแซมสิ่งของที่พังและโยนลูกบอลชิ่งกับผนังเพื่อสร้างความบันเทิงส่วนทางด้านอาเธอร์เขาลาดตระเวนไปรอบๆสถานีเพื่อป้องกันไม่ให้มีผู้บุกรุกเข้ามาเช้าวันต่อมาขณะอีฟติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาเธอเกิดเบื่อเลยชวนอาเธอร์มาเล่นเกมทายปริศนากันแต่เมื่อเธอเริ่มก่อนนั้นเขาก็สามารถแก้ปริศนาแรกได้อย่างง่ายดายจากนั้นเขาก็ถามต่อกับเธออีก 2-3 คำถามเมื่ออีฟลงมาจากหลังคาเธอก็ให้เขาแก้ปริศนาเกี่ยวกับหุ่นยนต์3ตัวซึ่งอาเธอร์ไม่สามารถตอบได้เพราะอีฟถามคำถามที่มีเพียงมนุษย์เท่านั้นที่เข้าใจได้โดยเมื่อเขาขอให้เธอเฉลยคำตอบเธอก็เพียงหัวเราะเยาะเขาและรู้สึกดีใจมากที่ในที่สุดเธอก็เอาชนะหุ่นยนต์ได้เป็นครั้งแรกจากนั้นเธอก็พูดติดตลกโดยขออาเธอร์แต่งงานแต่เขาก็ให้คำจำกัดความของการแต่งงานตามพจนานุกรมกับเธอและยืนยันว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่พวกเราจะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันเธอจึงระบายให้เขาฟังด้วยความขมขื่นว่าเธอไม่มีใครเลยนอกจากหุ่นยนต์ตัวนี้พ่อของเธอสร้างฐานจากนั้นหลังสงครามเขาก็ไปที่โกดังเก่าของกองทัพและพาอาเธอร์มาหาเธอโดยก่อนออกเดินทางอีกครั้งพ่อสัญญาว่าจะกลับมาอีก 2-3 วันโดยให้หุ่นตัวนี้ปกป้องเธอแต่เวลาผ่านมานานมากแล้วเขาก็ไม่เคยกลับมาอีกเลยฉะนั้นเมื่อมีแค่พวกเราสองคนและเราก็คุ้นเคยกันดีอีฟเลยถามเขาอีกครั้งว่าเรามาแต่งงานกันไหมแต่อาเธอร์ก็ปฏิเสธอยู่ดีเขาชี้ให้เห็นว่าความสัมพันธ์ที่ล้มเหลวนั้นอาจทำให้มีปัญหาร้ายแรงตามมาและจะทำยังไงเมื่อทั้งคู่ไปกันไม่รอดอีฟเลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเธอก็จะเปลี่ยนอาเธอร์เป็นรุ่นใหม่เหมือนกับการเปลี่ยนคนคบแต่อาเธอร์ก็สวนอีกว่าเธออัปเกรดเขาได้เพราะเขาเป็นหุ่นยนต์แต่เธอเป็นมนุษย์เธอทำแบบนั้นไม่ได้คำพูดนี้ได้ทำให้อีฟคิดได้การเปลี่ยนใหม่อาจจะไม่ได้ดีขึ้นเสมอไปและบางทีเธออาจจะเป็นมนุษย์คนสุดท้ายบนโลกซึ่งอาเธอร์ไม่สามารถยืนยันหรือปฏิเสธเรื่องนี้ได้เนื่องจากฐานข้อมูลที่มีล่าสุดของเขาต้องย้อนกลับไปถึงปี 2040 และเมื่อครั้งนั้นประชากรโลกมีอยู่ 9,500 ล้านคนอีฟจึงบอกว่าเธอพยายามตามหามนุษย์คนอื่นอยู่เธอใช้วิทยุเพื่อบอกตำแหน่งที่อยู่นี้ให้กับใครก็ตามที่ได้ยินแต่อาเธอร์ก็ไม่เข้าใจถ้าเธอคิดว่าเธอเหลืออยู่คนเดียวทำไมเธอถึงทำแบบนั้นและหากไม่มีสัญญาณใดๆหลงเหลืออยู่เขาก็ขอสรุปว่าผู้คนถูกทำลายไปหมดแล้วซึ่งต่างจากหุ่นยนต์ที่ไม่มีโปรแกรมทำลายตัวเองต่อมาอีฟให้เขาบอกเธอเกี่ยวกับกฎเหล็ก3ข้อของหุ่นยนต์ซึ่งเขาก็ยินดีตอบทันทีนั่นคือ 1. หุ่นยนต์จะต้องไม่ทำร้ายมนุษย์ 2. ต้องเชื่อฟังคำสั่งทั้งหมดและ 3. หุ่นยนต์ต้องป้องกันตัวเองให้คงอยู่ต่อไป ตราบใดที่มันไม่ขัดกับกฎ2ข้อแรกแต่อีฟเนี่ยก็พูดปั่นเขาว่ายังมีกฎอีกข้อนั่นคือหุ่นยนต์ของเธอจะต้องค้นหาแหล่งพลังงานใหม่มาให้เธอด้วยแต่อาเธอร์ก็ชี้แจงว่าเขาเป็นหุ่นยนต์ลาดตระเวนไม่ใช่หุ่นยนต์เก็บเกี่ยวและหน้าที่ของเขาคือการป้องกันไม่ให้มีผู้บุกรุกเข้ามาซึ่งในคำจำกัดความของเขาผู้บุกรุกคือใครก็ตามที่ไม่รู้รหัสผ่านต่อมาอีฟเตือนให้อาเธอร์รู้ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นใครโดยในช่วง Climate War ในเวลานั้นอินเดียกำลังประสบกับภาวะขาดแคลนน้ำอย่างรุนแรงอุณหภูมิพุ่งสูงขึ้นจนผู้คนและสัตว์เหมือนถูกเผาทั้งเป็นโอกาสเดียวที่พวกเขาจะรอดคือหนีขึ้นไปทางตอนเหนือของประเทศแต่ว่าที่ชายแดนนั้นอาเธอร์และหุ่นยนต์นับพันตัวกำลังทำหน้าที่เป็นกำแพงและไม่ยอมให้คนที่ไม่รู้รหัสผ่านผ่านเข้าไปนี่ส่งผลให้เกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์และไม่มีใครผ่านชายแดนนั้นไปได้เมื่อได้ฟังอาเธอร์ก็คิดว่าเธอโกหกหุ่นยนต์ไม่สามารถทำร้ายมนุษย์ได้แต่เธอก็บอกว่าหลังสงครามความทรงจำของอาเธอร์ถูกลบไปและถ้าหากเธอรู้วิธีโปรแกรมเขานะเธอคงจะป้อนคำสั่งใหม่ให้เขามีประโยชน์มากกว่านี้ดีกว่าลาดตระเวนอย่างไร้จุดหมายไปวันๆและในวันนี้เธอติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เสร็จแล้วสิ่งที่เธอจะทำต่อไปก็คือการประดับไฟไปทั่วแคมป์นั่นเพราะคริสต์มาสใกล้มาถึงแล้วและอีฟก็สงสัยว่าจะให้ของขวัญอะไรกับอาเธอร์ดีแต่เขาก็ขัดเธอว่าหุ่นยนต์ไม่ต้องการของขวัญเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมมนุษย์ต้องให้ของขวัญคนอื่นอีฟเนี่ยเลยตัดพ้อว่าเธอลืมไปว่าเขาเป็นเพียงเศษโลหะที่ไร้อารมณ์ความรู้สึกแต่อย่างน้อยก็ช่วยแกล้งเป็นคนมีความรู้สึกทีเพราะมันจะช่วยเธอได้ต่อมาเมื่อดวงอาทิตย์ตกดินอาเธอร์เข้ามาหาอีฟและบอกว่าเขาอยากได้ดวงตาใหม่เป็นของขวัญอีฟจึงสัญญาว่าเขาจะได้รับมันอย่างแน่นอนหลังจากที่เธอประดับตกแต่งต้นไม้ในวันพรุ่งนี้ และก่อนเข้าแคมป์อาเธอร์จำปริศนาเกี่ยวกับหุ่นยนต์3ตัวได้เขาจึงขอให้เธอเฉลยคำตอบนั้นแต่อีฟก็ไม่บอกเขาจะต้องคิดด้วยตัวเองต่อมาในคืนนั้นเธอทำกิจวัตรประจำวันของเธอซึ่งเมื่อเธอเปิดตู้เย็นเราก็ได้เห็นหนังสือรหัสผ่านเล่มสีแดงติดอยู่บนฝาตู้และต่อมาเธอก็รวบรวมของตกแต่งต้นคริสต์มาสเช้าวันรุ่งขึ้นเธอบอกอาเธอว่าเธอกำลังจะออกเดินทางไปหาต้นคริสต์มาสปลอมนั่นเพราะไม่มีต้นไม้จริงเหลืออยู่แล้วและเหมือนอย่างเคยอาเธอร์เตือนเธอว่าการเดินทางนี้อันตรายเขาบอกให้เธอใส่ชุดป้องกันพกถังออกซิเจนสำรองและอย่าดื่มน้ำปนเปื้อนโดยเด็ดขาดจากนั้นขณะอีฟเตรียมอุปกรณ์เมื่อเธอเดินกลับเข้ามาในเขตแคมป์หุ่นยนต์ก็ขอรหัสผ่านเธอจึงบอกรหัสผ่านที่ใช้วันก่อนไปแต่ทว่าอาเธอร์ก็ยกปืนขึ้นมาขู่และไม่ยอมให้เธอเข้าไปเพราะรหัสผ่านใหม่มีผลบังคับใช้ในวันนี้ซึ่งรหัสมันจะเปลี่ยนทุกๆ3เดือนเพื่อความปลอดภัยอีฟจำได้ว่าหนังสือรหัสผ่านติดไว้บนตู้เย็นแต่เธออ่านมันไม่ได้หากไม่ได้เข้าไปข้างในซึ่งอาเธอร์เข้มงวดไม่ยอมให้เธอผ่านเข้าไปจนกว่าจะบอกรหัสถูกเธอจึงลองพูดทุกคำที่คิดออกรวมไปถึงคำใกล้เคียงกับรหัสเดิมแต่ทว่าเธอก็เดาไม่ถูกเลยดังนั้นอีฟจึงพยายามเจรจากับหุ่นยนต์เขารู้อยู่แล้วว่าเธอเป็นใครและเธอเป็นคนเดียวที่อยู่ที่นี่หนำซ้ำเธออาจเป็นมนุษย์คนสุดท้ายบนโลกที่กำลังดิ้นรนมีชีวิตอยู่เลยก็ได้เพราะงั้นเธอไม่ควรต้องตายอยู่นอกแคมป์เพียงเพราะเธอไม่รู้รหัสผ่านเธอด่าให้อาเธอร์เลิกไร้สาระและพยายามเดินเข้าไปแต่แล้วเขาก็ยกปืนขึ้นมาขู่อีกครั้งเป็นสัญญาณให้เธอรู้ว่าเขาเอาจริง ดังนั้นเธอจึงถอยไปนั่งหลบข้างๆและพยายามคิดว่าจะทำยังไงดีมันจะต้องมีทางออกแน่เพราะพื้นที่ลาดตระเวนของหุ่นยนต์มีจำกัดดังนั้นในที่ที่เขาไม่เห็นเธออีฟต้องคิดหาทางแก้ไขให้ได้โดยหลังจากนั้นไม่นานอีฟก็เข้าไปหาอาเธอร์อีกครั้งเธอแสร้งทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นและขอเข้าไปในฐานเพื่อนำขวานไปตัดต้นไม้แต่ทว่าอาเธอร์ก็ได้ถามกลับทำไมเธอต้องใช้ขวานในเมื่อไม่มีต้นไม้อีกต่อไปเมื่อใช้เล่ห์เหลี่ยมไม่ได้ผลอีฟจึงเปลี่ยนวิธีเธอพยายามเกลี้ยกล่อมขอให้เธอเข้าไปข้างในสักครู่เพื่อดูรหัสผ่านจากนั้นทุกอย่างก็จะดีขึ้นและถ้าเธอพูดผิดเขาสามารถฆ่าเธอได้เลยแต่เจ้าหุ่นยนต์ก็อธิบายว่าเขาฆ่ามนุษย์ไม่ได้เพราะเขาถูกสร้างขึ้นเพื่อทำหน้าที่ปกป้องคนเดียวที่เขาสามารถฆ่าได้คือผู้บุกรุกโดยผู้บุกรุกในนิยามของเขาก็คือใครก็ตามที่ไม่รู้รหัสผ่านซึ่งเมื่อเห็นว่ามันเป็นทางตันอีฟจึงถอยหลังกลับเธอต้องใช้เวลาทั้งคืนนอนอยู่ข้างนอกและพยายามขว้างก้อนหินใส่อาเธอร์อยู่เรื่อยๆแต่นั้นก็ไม่สามารถทำให้เขาออกมาจากจุดลาดตระเวนได้เมื่อถึงยามเช้าอีฟพลิกด้านเสื้อคลุมของเธอจากนั้นก็ปิดหน้าและเดินไปหาอาเธอร์เธอพยายามแสดงว่าเธอเป็นผู้ลี้ภัยที่กำลังหาที่หลบภัยเธอจำได้ว่าภายใต้มาตรา 14 ของสิทธิมนุษยชนสากลทุกคนมีสิทธิ์ที่จะขอลี้ภัยหากถูกข่มเหงในประเทศของตนเองซึ่งอาเธอร์ก็ตกลงที่จะเจรจาเรื่องนี้แต่เขาต้องได้รับอนุญาตจากอีฟก่อนซึ่งตอนนี้เธออยู่ด้านหลังเครื่องปั่นไฟและไม่นานอีฟก็ออกมาด้วยท่าทางเหมือนเดิมอาเธอร์จึงรายงานว่ามีคนแปลกหน้ามาเมื่อวันก่อนและเพิ่งมีผู้มาขอลี้ภัยที่แคมป์นี้ดังนั้นอีฟจึงออกคำสั่งอนุญาตให้ผู้หญิงคนนั้นลี้ภัยได้และให้น้ำกับเธอด้วยเมื่อเธอกลับมาโดยเมื่อเธอออกไปพ้นสายตาเธอก็เปลี่ยนชุดและกลับมาในฐานะผู้ลี้ภัยพร้อมกับขอน้ำดื่มแต่ทว่าก่อนอื่นอาเธอร์มีเรื่องที่ต้องซักถามเธอก่อนเธอเป็นผู้ลี้ภัยทางการเมืองหรือผู้ลี้ภัยจากสภาพอากาศอีฟจึงตอบว่าเธอเป็นผู้ลี้ภัยทางการเมืองเพราะผู้ลี้ภัยจากสภาพอากาศไม่มีสิทธิใดๆเลยแต่ไม่เพียงแค่นั้นเจ้าหุ่นยนต์ต้องการหลักฐานว่าเธอถูกข่มเหงในประเทศบ้านเกิดของเธอแต่อีฟก็ยกอนุสัญญาเจนีวาขึ้นมาโต้แย้งซึ่งได้ระบุว่าผู้ลี้ภัยไม่จำเป็นต้องมีหลักฐานดังกล่าวแต่เจ้าหุ่นยนต์ก็ยืนกรานว่าผู้ลี้ภัยจะต้องตอบว่าทำไมการอยู่ในประเทศของตนจึงเป็นอันตรายดังนั้นอีฟได้อธิบายว่าเธอหนีจากสงครามผู้รุกรานเผาบ้านและฆ่าครอบครัวของเธอรวมถึงยิงใส่เธอด้วยเมื่อได้ฟังเจ้าหุ่นยนต์ก็คิดว่าเหตุผลเพียงพอแล้วแต่เขาต้องการเอกสารด้วยนี่เลยทำให้อีฟเริ่มโมโหเธอสงสัยว่าผู้ลี้ภัยจากสงครามจะมีเอกสารอะไรได้บ้างซึ่งเจ้าหุ่นยนต์ก็ได้ท่องขั้นตอนต่างๆให้เธอฟังเช่นการได้รับสถานะการขอลี้ภัยที่ชายแดนเมื่อทนไม่ไหวเนี่ยอีฟจึงขอแค่น้ำแต่อาเธอร์ก็สัญญาว่าเขาจะให้น้ำกับผู้ลี้ภัยหลังจากที่อีฟได้ดื่มน้ำก่อนเพราะเธอก็เริ่มขาดน้ำจนเป็นอันตรายต่อชีวิตแล้วเหมือนกันนี่เลยทำให้อีฟเดินหนีและใช้เวลาคืนที่2ข้างเครื่องปั่นไฟต่อมาในตอนเช้าเธอพยายามจะผ่านเข้าไปอีกครั้งแต่เมื่อเธอเห็นอาเธอร์รอถามรหัสผ่านอยู่แล้วเธอจึงขอยอมแพ้และนั่งลงอยู่หน้าเขาซึ่งเขาก็ถามว่าเธอแน่ใจหรือเปล่าที่ว่าไม่มีมนุษย์คนอื่นเหลืออยู่บนโลกอีกแล้วนั่นเพราะเขาเพิ่งจะเห็นคนแปลกหน้าและผู้ลี้ภัยมาที่นี่แต่อีฟเนี่ยก็เหนื่อยล้าเกินกว่าจะมาโต้แย้งกับเจ้าหุ่นในเรื่องนั้นจากนั้นอาเธอร์สังเกตเห็นโรงไฟฟ้าด้านหลังที่ยังคงเปิดใช้งานมานานหลายปีเขาเลยวิเคราะห์ว่าอาจจะมีคนดูแลมันอยู่ แต่อีฟเนี่ยก็คิดว่าเป็นพวกหุ่นยนต์ไร้สมองที่คอยดูแลมันตามที่ถูกโปรแกรมไว้ก็เท่านั้นว่าแล้วเธอก็ตะคอกให้เขาเอาน้ำมาให้แต่อาเธอร์ก็ปฏิเสธเพราะเขาไม่สามารถขนอะไรออกมาจากฐานได้ทุกอย่างที่เขาทำได้ก็คือการปกป้องเธอแต่อีฟเนี่ยก็คิดว่าคำพูดนั้นมันตลกสิ้นดีตอนนี้เขากำลังฆ่าเธอทางอ้อมต่างหากไม่ใช่การปกป้องเธอต่อมาอีฟลุกขึ้นและมองไปที่โรงไฟฟ้าเธอคิดว่าที่มันยังทำงานอยู่เพราะนิ้วของหุ่นยนต์โง่ๆอยู่เหนือปุ่มปิดเครื่องแล้วแต่มันปิดไม่ได้เพราะขั้นตอนสุดท้ายมันต้องยืนยันก่อนว่าผู้ที่ปิดไม่ใช่หุ่นยนต์และหลังจากนั้นเธอก็คิดบางอย่างได้เธอรีบวิ่งไปที่รถจากนั้นก็พยายามกินน้ำจากหม้อน้ำรถยนต์ต่อมาเธอเห็นเมล็ดลาเวนเดอร์ที่เก็บมาเธอจึงปลูกไว้ใกล้รถและขอร้องให้เมล็ดงอกออกมาในเวลาต่อมาเธอยื่นข้อเสนอกับเจ้าหุ่นว่าถ้าเธอยอมเฉลยปริศนาเกี่ยวกับหุ่นยนต์ทั้ง3ตัวเขาจะต้องให้เธอเข้าไปหรือให้น้ำเป็นการตอบแทนแต่ทว่าอาเธอร์ก็ปฏิเสธข้อเสนอนี้แล้วก็นิ่งเงียบสุดท้ายอีฟจึงตัดสินใจมุ่งหน้าไปยังโรงไฟฟ้านั้นแม้ว่าชุดของเธอจะมีออกซิเจนเหลืออยู่เพียงเล็กน้อยเธอปีนขึ้นมายังบนสุดของเตาปฏิกรณ์จากนั้นก็หย่อนเชือกลงไปด้านล่างเมื่อลงมาถึงทุกอย่างก็ดูรกร้างว่างเปล่าและแม้ว่าแผงควบคุมจะยังมีไฟกระพริบอยู่แต่เธอก็ยังไม่เจออะไรที่มีประโยชน์เลยซึ่งเมื่อเดินสำรวจมาอีกหน่อยเธอเจอประตูที่ล็อกอยู่และส่องเข้าไปเจอกับถังน้ำอยู่ข้างในโดยนี่เป็นเวลาพอดีที่สัญญาณเตือนว่าเธอกำลังจะหมดอากาศอีฟจึงถอดชุดของเธอออกและทุบหน้าต่างบานเล็กของประตูด้วยขวานแต่เมื่อเธอฝ่าเข้าไปได้นั้นทุกถังน้ำกลับว่างเปล่าเธอหงุดหงิดมากและไม่สนใจที่จะป้องกันตัวเองอีกต่อไปเธอเดินค้นหาไปทั่วจนได้ยินเสียงก๊อกน้ำหยดแต่เมื่อเธอคิดถึงคำเตือนของอาเธอร์สุดท้ายเธอเลยไม่ดื่มมันและเมื่อไม่เจออะไรเลยเธอก็กลับมายังแคมป์บนเนินเขาและหลังจากรวบรวมความกล้าแล้วเธอก็พุ่งรถไปทางแคมป์หวังจะพุ่งชนเจ้าหุ่นเธอกระโดดลงจากรถและรถก็เกิดระเบิดขึ้นแต่ว่าเธอก็ต้องช็อกเมื่อเจ้าหุ่นยนต์ไม่เป็นอะไรเลยในตอนเช้าอาเธอร์เข้ามาหาอีฟที่อ่อนแรงเขารายงานว่าเมื่อคืนมีคนแปลกหน้าพยายามขับรถเข้ามาในค่ายและตอนนี้คนแปลกหน้าคนนั้นและผู้ลี้ภัยหลบอยู่หลังเครื่องปั่นไฟอีฟจึงยอมเฉลยว่านั่นคือเธอเองตอนนี้เธอขอน้ำได้ไหมแต่ทว่าอาเธอร์ก็ไม่ขยับไปไหนเลยและไม่นานเธอก็เห็นภาพหลอนที่พ่อเข้ามาบอกให้เธอดื่มน้ำแต่เมื่อตั้งสติมันก็เป็นอาเธอร์นั่นเองอาเธอร์ขอรหัสผ่านจากเธอไม่เช่นนั้นเธอจะขาดน้ำตายแต่เธอเนี่ยก็จำรหัสใหม่ไม่ได้จริงๆเช้าวันต่อมานั้นมีน้ำหยดลงบนหน้าของเธออีฟจึงฝืนสังขารลุกขึ้นมาดื่มน้ำจากหลังคาแต่แล้วเธอก็อ้วกออกมาทันทีและเธอพูดอย่างอ่อนล้าว่าถ้าเราแต่งงานกันอาเธอร์คงเป็นสามีคอยดูแลเธอแต่เขาก็ตอบว่ามีตัวแปรใหม่ที่เขาจะไม่ได้แต่งงานกับเธอนั่นก็คือพรุ่งนี้เธอจะตายเพราะมนุษย์ไม่สามารถอยู่รอดได้หลายวันหากขาดน้ำต่อมาในคืนนั้นอีฟจินตนาการถึงตัวเองในชุดเดรสอยู่ในเมืองที่มีเสียงเด็กๆอยู่รอบตัวเธอและในตอนเช้าอาเธอร์ขอให้เธอเฉลยปริศนาหุ่นยนต์3ตัวก่อนที่เธอจะตายแต่อีฟก็คลานไปหาเขาและยืนขึ้นชั่วครู่ก่อนจะล้มลงไป ที่เธอไม่สามารถเฉลยได้นั้น นั่นก็เพราะมันไม่มีคำตอบ มันเป็นเพียงเล่ห์เหลี่ยมของเธอที่อยากจะเอาชนะอาเธอร์ เธอจินตนาการถึงตัวเองอยู่ในเมืองอีกครั้ง และตั้งคำถามว่าเธอจะเอาชนะเครื่องจักรได้ยังไง และบางทีอาจจะมีโหมดพิเศษในตัวอาเธอร์ ซึ่งอาเธอร์ก็เปิดเผยว่าเขามีโหมดฉุกเฉินอยู่ ซึ่งจะเปิดใช้งานเมื่อเธอตาย ผลคือรหัสผ่านจะถูกรีเซ็ต อีฟจึงบอกว่าถ้าอย่างนั้นอาเธอร์จะกลายเป็นผู้รอดชีวิตคนสุดท้าย และเขาจะต้องอยู่คนเดียว แต่อาเธอร์กลับไม่คิดอย่างนั้น เขายังเชื่อว่ายังมีผู้ลี้ภัย และมีคนแปลกหน้าหลบอยู่สองคนนั้นจะเป็นความหวังให้มนุษยชาติต่อไป ซึ่งอีฟเนี่ยก็ไร้เรี่ยวแรงจะอธิบายแล้ว เธอจึงขอร้องเขาเป็นคำขอสุดท้าย นั่นคือขอให้รดน้ำลาเวนเดอร์ของเธอด้วย และหลังจากพูดจบ เธอก็เสียชีวิต ซึ่งเจ้าหุ่นยนต์ก็ได้ทำการบันทึกรหัสผ่านใหม่ นั่นคือลาเวนเดอร์ จากนั้นเขาก็ลาดตระเวนตามแคมป์เหมือนเดิม โดยในฉากสุดท้ายเราก็ได้เห็นว่ามีผู้รอดชีวิตคนอื่น ได้ติดต่อกลับมาหาอีฟทางวิทยุ และจากนั้นหนังก็จบลง